เครื่องประดับของไทยมูลค่า24 ล้านมาส่งแล้ว
เออมาส่งแล้วใช่ไหมคะเอามาให้พี่ตุ๋มดูหน่อยตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะอันในกล่องนะคะพี่ตุ๋ม
เออเอาอันนี้มา
กับชุดไปถ่ายแบบ
โอ้จุดของเครื่องประดับก็มาเลยนะคะโอ้สวยนะคะคือแพ็กเกจเราจะมีรวมเครื่องประดับให้กลับไปด้วยนะ นะคะมีเครื่องประดับให้กลับไปด้วยในการแบบเหมือนกับ วันงานของเราอะที่พี่ตุ๋มแถมชุดไปด้วยพี่ตุ๋มจะแถมเครื่องประดับไปด้วยบางท่านบอกว่าเออมีคนเขาตัดชุดให้แล้วเรียบร้อยอะไรต่างๆนะคะมีสปอนเซอร์เรียบร้อยแล้วสำหรับในเรื่องของชุดนะคะไม่ต้องใช้ของชุดของพี่ตุ๋มหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สุดแล้วใช้อยู่ดีก็ต้องมาเช่าเครื่องประดับอยู่ดีเช่าเครื่องประดับก็แพงพอๆกันกับชุดเลยเอาไปมานะคะแต่ Princess Bride ดูแลให้คือเครื่องประดับก็คือแบบฟรีเลยในการใช้บริการนะคะมีเครื่องประดับให้ด้วยเรียบร้อยครบเซ็ตเลิศนะเออมีชุดด้วยมีเครื่องประดับให้ด้วยอู้ดูรวยแต่งแล้วรวยมากๆเลยนะคะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้แต่ราคาใกล้เคียงกับของจริงเลยนะเขาบอกเลยเพราะว่ามันสวยมันจึ้งนะคะเออจริงๆเป็นสมบัติเลยนะ เวลาใส่เครื่องประดับก็จะทำให้เราดูสง่างามนะคะคือเวลาใส่เนาะออกมานะคะอย่างเข็มคงเข็มขัดอะไรต่างๆนะคะเวลาใส่ออกมาก็สวย สวยสง่านะคะไม่ขาดอะไรเลยนะคะสวย นะคะนี่คือเข็มขัดของเขานะคะ มีอันนี้เขาเรียกปิ่นปักผม มีให้ด้วยนะคะ รัดเกล้าก็มี นะคะ สังวาลก็มี สังวาลก็คือแบบ ใส่แบบ นี่คือสังวาล สวยสง่า ใส่แล้วดูจึ้งดูสวยดูแบบดูดีอ่ะทุกคนนึกออกไหมถ้ามีเครื่องประดับแล้วอ่ะนึกออกไหมจะสวยแล้วก็ดูเป็นการเป็นงานด้วยนะคะ เป็นพิธีการงานแต่งจริงๆนะคะ เข็มคงเข็มขัดก็มีนะสวยมาก นะพร้อมเครื่องประดับไปด้วยนะถ้าเกิดว่าเป็นพิธีการแบบไทยแล้วก็เป็นชุดไทยแล้วก็เครื่องประดับไทยไปด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพิธีการที่ยกน้ำชาเราก็จะมีชุดเซ็ตที่เป็นเพชรให้นะยกน้ำชาหรือว่าพิธีการงานเลี้ยงตอนกลางคืนนะคะก็คือจะเป็นชุดที่เป็นแบบอาจจะเป็นแนวเจ้าหญิงแนว mermaid อะไรอย่างเงี้ยเราดูตามความเหมาะสมเนาะแล้วก็จะมีต่างหูมีสร้อยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือแบบมีเครื่องประดับมาเลือกได้นะคุณจอยนะคะ DYZ สวัสดีนะคะ AMIE สวัสดีค่ะเอมมี่นะคะ คุณกิฟต์สวัสดีนะจ๊ะ คุณจอยสวัสดีค่ะคุณ CHA นะคะ PA สวัสดีค่ะคุณ SER สวัสดีนะคะ เล่าแล้วก็สนุกนะคะอยากไปจัดงานให้นะคะพฤศจิกาใครที่มีฤกษ์แต่งพฤศจิกาด่วนๆเลยนะคะจะหมดเขตแล้วนะ สตูดิโอเขาจะปิดทำการแล้วนะตัวเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทำงานให้ไม่ทันนะคะจริงๆ คุณน้องสวัสดีนะคะ นะคะน้อยสวัสดีจ้า วาลีรัตน์สวัสดีนะคะ SAWING สวัสดีค่ะ คุณซันสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับพี่ตุ๋มที่ Princess Bride ค่ะทุกคนค่ะนะคะตอนนี้พี่ตุ๋มออกอากาศที่จังหวัดระยองนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่ตุ๋มไปกรุงเทพเดี๋ยวพี่ตุ๋มก็จะไปไลฟ์ที่กรุงเทพให้ฟังนะ นะคะมี2สาขานะคะมี2สาขา ก็สนุกมากมีถึง2สาขาเลยนะคะ In Trend นะคะ In Trend คุณยุสวัสดีค่ะหนึ่งฤทัยสวัสดีนะใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สอบถามพี่ตุ๋มมาได้เลยนะคะคุณ Princess สวัสดีค่ะนะ คุณอ้อยสวัสดีนะจ๊ะ เป็นตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวมหาราณีเกี่ยวกับด้านการแต่งงานค่ะเพราะฉะนั้นสอบถามมาได้เลยนะคะนะคะรู้รอบตอบโจทย์งานแต่งจ้ะนะคะหรือว่าจะให้พี่ตุ๋มเนี่ยก็คือไปดูแลให้ได้นะคะดูแลงานได้เลยนะคะเรามีทีมงานที่ดูแลงานนะคะ ครบจบที่เดียวนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะขอให้บอกมาว่าอยากได้อะไร KHAWAN สวัสดีค่ะนะคะ เราก็จัดงานมาหลายสถานที่นะคะพี่ตุ๋มก็พอที่จะทราบว่าสถานที่ไหนดีสถานที่ไหนโรแมนติกสถานที่ตรงไหนสวยเวลาถ่ายรูปตรงไหนสวยอะไรเงี้ยคือตรงนี้มีความรู้แน่นอนนะคะก็ บางท่านเนี่ยคือแบบว่าตอนนี้สถานที่ยังไม่ได้เนาะเราก็แบบเหมือนกับว่าเอ๊ะจะที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยมาปรึกษาพี่ตุ๋มก่อนได้เลยนะนะคะ เดี๋ยวพาดูได้นะคะไม่คิดตังค์ด้วยนะคะคือแบบเล่าให้ฟังโดยไม่คิดตังค์เพราะว่าเราเป็นคนที่มีประสบการณ์เนาะพอมีประสบการณ์ก็อยากจะเล่าให้คนรุ่นหลังๆฟังว่าเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะอะไรเงี้ยแต่เวลาเล่านะพี่ตุ๋มเล่าถึงขิงเลยนะอันไหนดีก็บอกว่าดีไหนไม่ดีก็ขอบอกว่าบอกไม่ดีบอกเป็นคนตรงๆนะคะ คุณแอนสวัสดีค่ะคุณ หนูนะคะหนูส้มนะคะสวัสดีนะคะคุณ แจ็คสวัสดีค่ะนะคะตอนนี้พี่ตุ๋มอยู่ที่นะคะ Princess Bride นะคะจังหวัดระยองนะคะจังหวัดนี้จะดีอย่างหนึ่งคือหนึ่งใกล้กรุงเทพ <laughs> พี่ตุ๋มได้ลูกค้าจากกรุงเทพเยอะนะ คือเราใช้บริการ2สาขาเลยนะคะบางคนเข้ามาจากกรุงเทพเข้ามาถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่แล้วมาเลือกชุดที่นี่นะคะส่วนไปดูผ้าไปเลือกเหมือนกับว่าไปลองชุดอะไรต่างๆเขาใช้ที่กรุงเทพหมดเลยหรือว่าจะให้ติดต่อทีมงานไปจัดงานที่กรุงเทพก็ได้นะคะบางท่านซื้อบ้านใหม่ อยากจัดสไตล์แบบน่ารักน่ารักที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคือพิธีแบบ ไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Princess Bride ก็ทำราคาส่งให้ได้นะ คิดราคาส่งนะคะถ้าเกิดว่าแพ็กเกจจัดงานก็เริ่มแพ็กเกจ 19,999 บาทนะคะแพ็กเกจจัดงานนะคะคุณตั๊กสวัสดีค่ะนะคะ คือบางท่านเนี่ยคือแบบคุณรักสวัสดีนะคะมาใช้บริการที่เราแล้วประทับใจเขาก็มีการต่อนะคะคือใครอยากมาลองดูก่อนได้นะคะเอาเป็นแพ็กเกจเล็กๆนี้ไปก่อนแหละแต่ถ้าเกิดว่าชอบแล้วเราค่อยมาต่อยอดต่อเพิ่มเติมได้เลยค่ะไม่เป็นไรนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่าเกรงแต่ว่าคือของเราจะเต็มก่อนแค่นั้นเองเพราะว่าพี่ตุ๋มตอนนี้ก็ไม่ค่อยโล่งนะคะไม่ค่อยรับงานซ้อนเยอะนะคะคุณโรสสวัสดีค่ะ คุณ ONCH สวัสดีนะจ๊ะ คุณ CHOTINA สวัสดีค่ะนะคะคือพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคือเราพิธีการเราคล่องหมดทุกอย่างเราคล่องหมดเราเป็นทีมงานมืออาชีพแล้วก็เป็นทีมงานที่ ทุกคนเมืองระยองเขาไว้ใจมานานเพราะงั้นเราไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะแล้วลูกค้าที่กรุงเทพเราก็เยอะแล้วทีนี้เขาบอกต่อมาเป็นสายเลยนะคะบางท่านนะคะคือแบบว่าเจ้าตรงนี้ไปเด้งที่กรุงเทพอะค่ะคือเขาก็มาจัดงานแต่งงานที่ระยองมีนะมาจัดงานแบบว่าแบบน่ารักน่ารักชายทะเลอะไรสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากันได้เลยแล้วก็แบบว่าเหมือนกับมาแล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะ พี่ตุ๋มมองว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบเหมือนกับว่ามาจองเราล่วงหน้าคือไม่เสียค่าใช้จ่ายน้อยนะคะประหยัดงบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครฉุกละหุกนิดนึงก็ต้องรีบนิดนึงอาจารย์คือแบบเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ใครว่าจ้างก่อนคนนั้นก็ได้สิทธิ์ก่อนนะจ๊ะ คุณ KWANG นะคะ พี่ตุ๋มก็แบบว่าอยากจะเล่าให้ฟังนะแพ็กเกจนี้นะคะเป็นแพ็กเกจจัดงานนะคะเป็นแพ็กเกจจัดงาน อ๋อตอนนี้พี่ตุ๋มมีแพ็กเกจพิธีเช้าและเลี้ยงฉลองเป็นแพ็กเกจ 69,000 บาทนะ 69,000 บาทนี่คือแบบพิธีนี้ก็คุ้มงบจบที่เดียวเลยนะเนี่ยมีพิธีเช้าและพิธีเลี้ยงฉลองด้วยนะคะเลิศมากเลยอ่ะเดี๋ยวฟังดูนะว่าได้อะไรบ้างมี backdrop ดอกไม้เสมือนจริงพิธีรดน้ำสังข์นะคะตั่งรดน้ำสังข์พร้อมอุปกรณ์ครบเซตนะคะป้ายชื่อบ่าวสาวนะคะฉากผ้าพร้อมตกแต่งบริเวณพิธีสงฆ์นะคะอาสนะและอุปกรณ์โต๊ะหมู่บูชาครบเซตนะคะ พรมปูพื้นบริเวณพิธีสงฆ์นะคะ บริเวณนะคะพิธีหมั้นสู่ขอ บริเวณนะคะพิธีหมั้นสู่ขอ ช่วงเย็นงานเลี้ยงฉลองตกแต่งฉาก photo backdrop รอบงานเย็นนะคะตกแต่งโต๊ะเค้กหรือแชมเปญตกแต่ง มุมแกลเลอรี่รูปพรีเวดดิ้งนะคะป้ายชื่อบ่าวสาว photo backdrop นะคะพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งแกลเลอรี่นะคะนายพิธีพิธีกรพร้อมทีมงาน run คิวประสานงาน organize อันนี้คือเป็นแพ็กเกจที่เหมือนกับว่าเป็นพิธีเช้าด้วยเลี้ยงฉลองด้วยนะคะคือแบบว่าทางการตลาดส่งมาให้พี่ตุ๋มนะคะเล่าให้ฟังคร่าวๆอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะแพ็กเกจนี้นะคะ ทุกท่านอยากทราบราคาเท่าไหร่ตั้งงบเท่าไหร่ยังไงก็สอบถามพี่ตุ๋มมาได้นะคะส่วนในเรื่องของการจัดงานนะคะพี่ตุ๋มคือขอแจ้งว่าเต็มเร็วจริงๆนะคะเต็มเร็วจริงๆในพฤศจิกานี่ใกล้เต็มแล้วคือแบบเหลือไม่หลายวันแล้วนะคะเหลือไม่หลายวันแล้วต้องรีบนิดนึงนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะคือที่แบบเหมือนกับว่าฟังพี่ตุ๋มอยู่เนาะตอนนี้พี่ตุ๋มออกอากาศที่จังหวัดระยองค่ะทุกคนนะคะ ร้านเรามีที่กรุงเทพแล้วก็ที่ระยองนะคะพี่ตุ๋มประสบการณ์มาเนี่ยก็30ปีนะคะปีนี้30ปีนะคะ15ปีแรกอยู่ในซอยทองหล่อเป็นลูกน้องเขา15ปีหลังมาเปิดสตูดิโอเองเป็นเจ้าของเองนะทุกคนค่ะ ยังหวังว่าสักวันนะ <laughs> สวัสดีนะคะ AMK ANNK สวัสดีค่ะ PIRI สวัสดีนะคะ TWT สวัสดีค่ะ JA สวัสดีค่ะนะคะ คือ พอดีว่าพี่ตุ๋มอะไม่ได้ซื้อแบบเหมือนกับยังไม่ได้ซื้อนะคะยังไม่ได้ซื้อแบบโฆษณาเนาะ